สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสุขวันละนิดนะคะ Happy Mind Happy Life ค่ะ ซึ่งจะเป็นรายการที่นำเคล็ดลับความสุขง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ความสุขสร้างได้ทุกวันคิดบวกชีวิตบวก สุขแท้คือสุขที่ใจนะคะ นี่คือเคล็ดลับความสุขง่ายๆที่เรานำมาฝากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ